เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนซี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนสาธารณะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินคุยกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮิวใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจชีวิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพัฒนาตัวเอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่อง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ทันกับเอวาเดินเข้าสวนตอนเย็น แดดกำลังออกสีส้ม พื้นหญ้ายังอุ่นจากตอนกลางวัน ลมพัดเบาแต่เย็นแปลก ใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงกระซิบ กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมา มีเมฆฝนครึ้มบ้างจุดของท้องฟ้า นกเกาะกิ่งมองลงมาเงียบผิดปกติ เอวารู้สึกผิวหนังตึง เหมือนมีสายตาจ้องตามหลัง เส้นทางคอนกรีตตรงหน้าเริ่มมืดเร็วเกินไป ไฟสวนยังไม่เปิด แต่เงาต้นไม้ยืดยาวจนปกคลุมพื้นทาง มีเสียงฝีเท้าอีกคู่แทรกในจังหวะของพวกเขา แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ทันหยุดหันมอง เอวาตัวแข็ง หัวใจเต้นดังในหู แทบกลบเสียงสวนทั้งหมด มีถังขยะล้มอยู่ข้างทาง ขวดน้ำกลิ้งออกมาบนพื้น เหมือนเกิดจากการผลักแรงๆ เอวารู้สึกช็อกเล็ก ทันพยายามหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะสั้นและฝืด พวกเขาเดินต่อ แต่เร็วขึ้นนิด สนามกลางสวนสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน ผิวน้ำเรียบเกินไป เหมือนแผ่นกระจกไร้ชีวิต จู่ๆป้ายประกาศข้างทางแกว่งเอง เอวาชาไปทั้งแขน เสียงโลหะกระทบเสาดังแหลม ไม่มีลมแรงพอจะทำให้แกว่ง ทันมองป้ายแต่ไม่พูดอะไร เอวารู้สึกคอแห้ง เหมือนความเงียบกัดกินออกซิเจน มีเสียงวิทยุเก่าๆดังมาจากพุ่มไม้ เพลงเด็กหมุนซ้ำแบบแผ่วและยาน ไม่มีคนถือวิทยุ ไม่มีใครเปิดมัน เอวารู้สึกคลื่นเย็นแล่นจากหลังคอลงกระดูกสันหลัง ทันยื่นน้ำให้แต่เอวาแทบยกมือไม่ขึ้น จิตใจเริ่มประมวลคำเตือนในหัว สวนที่เคยคุ้นกำลังเปลี่ยนรูปในความรู้สึก ทางโค้งด้านหน้ามีซุ้มต้นไทรเก่า กิ่งห้อยลงต่ำเหมือนม่านปิดบางอย่างไว้ เอวารู้สึกไม่สบายใจหนักขึ้น มีเสียงกิ่งไม้หักดังจากซุ้มด้านใน เหมือนมีใครหรือมีอะไรกำลังก้าวออกมา ทันพยายามเพ่งมอง เอวาลืมหายใจไปหนึ่งวินาที เงาดำรูปร่างสูงโค้งเกินมนุษย์ขยับช้าๆใต้ซุ้ม ใต้เท้ามันน้ำขังสั่นเป็นวงเล็ก เหมือนแรงกดมหาศาล เอวารู้สึกเข่าอ่อน ทันถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงลอมาหายใจของเขาสั่นและหนัก เงานั้นก้าวออกมาอีกนิด กลิ่นเหม็นโลหะสนิมและของไม่พุ่งเข้าจมูก เอวารู้สึกโลกโยก ทันคว้าข้อมือเอวาแน่น แต่สิ่งนั้นหันใบหน้าออกมา ดวงตาสีขุ่นสว่างในความมืด ขาวจนแทบไม่มีม่านตา รอยยิ้มกว้างผิดสัดส่วนฉีกไปถึงข้างแก้ม เอวารู้สึกกระเพาะบิด เสียงหึ่งในหัวดังจนทุกอย่างขาดช่วง ทันตะโกน แต่เสียงเขาหายไปกลางอากาศ ราวกับสวนกลืนเสียงทุกคำ เงานั้นหยุด คอเอียง กระดูกดังกรอบเบาๆ เอวารู้สึกน้ำตาขึ้นโดยไม่รู้ตัว พวกเขาวิ่ง แต่พื้นเหมือนนุ่มและหนืดกว่าเดิม เหมือนมีมือข้างล่างดึงเท้าไว้ เสียงเพลงเด็กยังตามหลังมา ดังขึ้น ชัดขึ้น เหมือนมันกำลังเดินตามพวกเขาอย่างไม่รีบร้อน หมดอากาศรอบตัว เหลือแค่เสียงหัวใจที่สับสน และเสียงฝีเท้าที่หนักกว่าเดิม ใกล้เข้ามาโดยไม่หยุด และเสียงฝีเท้าที่หนักกว่าเดิม ใกล้เข้ามาโดยไม่หยุด ทันลากเอวาวิ่งผ่านทางยาวที่มืดทึบ ทุกก้าวของพวกเขากระแทกพื้นเหมือนเสียงกลองที่เต้นผิดจังหวะ อากาศเริ่มหนัก เหมือนมีแรงบีบให้สวนทั้งสวนหายใจแทนพวกเขา เอวารู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเองที่กำลังวิ่ง เหมือนร่างกายถูกกระตุ้นจากความกลัวบริสุทธิ์ กลิ่นเหล็กไหม้ยังติดอยู่ในโพรงจมูก มันฉุนจนแสบคอ ใบไม้ร่วงลงพื้นจากแรงสั่นของบรรยากาศโดยรอบ ทั้งสองวิ่งผ่านม้านั่งไม้เก่า มันทิ้งเงารูปแท่งยาวลงบนพื้น เงาดูเป็นระเบียบ แต่ความรู้สึกมันกลับวุ่นวายเหมือนลายไม้ที่บิดเบี้ยว เสียงเพลงเด็กยังคงไหลตามหลัง มันไม่ใช่เสียงเพลงแล้ว แต่มันคือการเรียกหา เนื้อเพลงที่ไม่มีคำร้อง แต่เต็มไปด้วยความต้องการบางอย่าง ท่านหันมองทางด้านหน้า ไฟสวนหนึ่งดวงเปิดกระพริบช้า เหมือนดวงตาที่เหนื่อยจากการตื่นนานเกินไป ไฟเหลืองซีด ไม่อบอุ่น ไม่ปลอดภัย มีฝุ่นแมลงเล็กบินตายอยู่รอบหลอดไฟ เอวารู้สึกสั่นไปทั้งแผ่นหลัง แต่เธอไม่หยุด เธอแค่กลัวที่จะหยุดมากว่าที่จะวิ่งต่อ ทางข้างหน้าปรากฏสะพานไม้ข้ามคลองเล็ก สะพานให้เสียงเอียดทุกครั้งที่ถูกเหยียบ เหมือนมันกำลังเตือน ไม้แต่ละแผ่นบวมจากความชื้นสะสมที่ไม่เคยแห้งไปไหน น้ำข้างล่างสะท้อนผิวสะพาน แต่กลับไม่สะท้อนใบหน้าของพวกเขา เอวาเห็นแค่เงาเลือนเลือนที่เดินทับกันเอง ทันยิ่งลากเธอเร็วขึ้น สะพานสั่นโคลงแบบไม่สมเหตุผล ไม่ใช่จากฝีเท้า แต่จากบางสิ่งที่เดินขึ้นมาบนสะพานจากด้านล่าง เสียงกระแทกไม้แผ่นแรกดัง หนัก ช้า มีจังหวะ ต่างจากการวิ่งของมนุษย์ เอวารับรู้ทันที มันกำลังตามขึ้นมาบนสะพานด้วย ทันไม่มีเวลาหรือไม่มีอากาศพอจะหันตะโกนอีก เสียงของเขาโดนกลืนก่อนจะเกิดเป็นคำ เอวารู้สึกนิ้วมือตัวเองเย็น จนไม่รู้ว่าน้ำเย็นจากคลองกระเด็นมาโดน หรือเลือดที่ไหลไปเลี้ยงปลายมือหายไปชั่วคราว ท่านกระโดดข้ามราวสะพานในช่วงสุดท้ายที่ห่างจากฝีเท้าที่หนักตามมาเพียงไม่กี่เมตร เขาไม่รอให้ตรรกะอธิบาย เขาปฏิบัติตามสัญชาตญาณ เอวากระโดดตามโดยไม่คิด เท้าของเธอแตะราวไม้แล้วดิดตัวลงพื้นอีกฝั่ง ท่านปล่อยมือลงเสี้ยววินาทีหนึ่งเพื่อให้แรงเหวี่ยงของเธอส่งลงพื้นได้สมดุล เอวารู้สึกเหมือนตกลงมาจากที่สูงหลายสิบเมตร ทั้งที่สะพานสูงแค่ไม่กี่ฟุต หัวใจเธอยังดังและรัวในหู มันไม่ช้าลงเลยตั้งแต่เห็นเงานั้นครั้งแรก ทางอีกฝั่งเป็นทางดินผสมกรวด ดินเปียกจนซึมขึ้นมาติดรองเท้า ทุกก้าวจึงหนักกว่าปกติ แต่ก็ยังเบากว่าไอสิ่งที่ตามมา เสียงสะพานด้านหลังแตกดัง เหมือนไม้ถูกอัดจนทนแรงกดไม่ไหวแล้วปริออกทีละชั้น ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเสียงคำพูด เพราะสวนไม่ยอมให้มีสิทธิ์ส่งเสียง ท่านหันมองซากสะพานเสี้ยวหนึ่ง สิ่งนั้นยืนบนสะพาน ก้มลงมองทั้งสองจากที่สูง มันดูยังไม่รีบ มันดูเหมือนกำลังเพลิดเพลินกับการล่า น้ำคลองด้านล่างสั่นเป็นคลื่นแม้ไม่มีอะไรตกลงไป สัตว์ในน้ำไม่โผล่ขึ้นมาหายใจเลย แม้แต่แมลงน้ำก็หายไปหมด สวนไม่ได้เงียบ แต่สวนกำลังระงับทุกสิ่งไม่ให้ส่งสัญญาณชีวิต เอวาได้ยินเสียงของตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายนาที เสียงลมหายใจสั้นๆ ตื่น สับสน เหมือนเธอหลุดออกจากการแช่แข็งทางความรู้สึกชั่วขณะหนึ่ง ท่านจับไหล่เธอ นิ้วของเขากดลึกบนผิวเหมือนต้องการยืนยันว่ามนุษย์ยังคงมีตัวตนอยู่ในพื้นที่นี้ ทั้งสองวิ่งผ่านพุ่มดอกไม้ที่เคยถูกจัดตัดอย่างสวยงาม แต่คืนนี้มันดูเหมือนเขาวงกตสั้นๆ กลีบดอกชื้นติดไอน้ำฝนที่เริ่มลงเม็ดแรก น้ำฝนเย็นผิดปกติเมื่อแตะผิว เหมือนมันไม่ได้มาฮีล แต่มาทดสอบ หยดฝนทำให้กลิ่นดินแรงกว่าเดิม แต่กลิ่นเหล็กไหม้ก็แรงพอจะทิ่มตัดกลิ่นธรรมชาติออกเป็นสองเส้นคู่ขนาน ท่านเห็นศาลาสี่เหลี่ยมเล็กกลางสวน หลังคากระเบื้องเก่าที่มีรอยแตกหลายแผ่น เสาหินสองต้นตั้งอยู่หน้าทางเข้า มันดูธรรมดาในเวลากลางวัน แต่คืนนี้มันดูเหมือนที่กำบังสุดท้าย ทั้งสองพุ่งเข้าศาลา เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคาดังเป็นเม็ด แต่ก็ยังเบากว่าเสียงหนักที่กำลังก้าวผ่านดินเข้ามาใกล้ สิ่งนั้นไม่ได้วิ่ง มันเดิน แต่ความเร็วระยะประชิดของมันเหมือนการครอบคลุมพื้นที่ไม่ใช่การเคลื่อนที่ มันเหมือนเคลื่อนที่ทั้งที่ไม่รีบ มันเหมือนอยู่ทุกที่ที่เงาแตะถึง เอวาทรุดลงนั่งกับพื้นศาลา แต่ไม่ใช่เพราะหมดแรง แต่เพราะร่างกายกำลังเตือนว่า ถ้าวิ่งต่อกล้ามเนื้อจะฉีก เสียงของร่างกายเธอจึงดังแทนคำพูดที่ถูกกลืน เธอหันมองช่องมืดระหว่างเสา ท่านยืนข้างๆ แขนทั้งแขนมีขนลุกชัดเจน ไม่ใช่จากอากาศเย็น แต่จากการรับรู้ถึงอันตรายที่ไม่ต้องเปล่งเสียงก็อธิบายได้ แผ่นหลังของท่านแตะเสาศาลา เอวารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ฝ่าเท้าขึ้นมาจากดิน มันมาเป็นคลื่นเบาๆแบบถี่ เขย่ามาจากด้านนอกศาลา ก่อนที่เสียงฝีเท้าจะตามมาทีละก้าวชัดขึ้น หนัก หยุด หนัก หยุด ระยะห่างขององค์การวางเท้าแต่ละครั้ง ใหญ่กว่ามนุษย์ หรือกบว่ามนุษย์ เอวารู้สึกเหมือนพื้นหินใต้ศาลากำลังสั่นรับน้ำหนักแทนดินอีกชั้นหนึ่ง ท่านเอื้อมหยิบกิ่งไม้แผ่นหนึ่งที่ติดอยู่ใต้ราวศาลา ไม้ยาวประมาณแขนหนึ่งท่อน ไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นอาวุธ แต่ถูกเลือกเพราะมันเป็นของแข็งชิ้นเดียวที่มนุษย์ยังสามารถใช้ได้โดยไม่โดนขืนสั่งให้เงียบ สิ่งนั้นก้าวเข้ามาหน้าศาลา มันไม่ก้มตัวเข้ามาทันที เหมือนมันกำลังรอจังหวะที่มนุษย์จะเชื่อว่ามันไม่รู้ว่าถูกซ่อนตัว เสียงเพลงเด็กหยุดเอง ไม่ใช่เพราะคนปิด แต่เหมือนเครื่องจักรหยุดเพราะภารกิจเปลี่ยนสถานะ ทันเพ่งมองเงารอบช่องเสา เขาเห็นแค่ขา ยาว สูง ผิดรูป เหมือนข้อเข่ามันงอไปคนละทิศแบบสัตว์ผสมมนุษย์ แต่โครงสร้างก็ไม่เหมือนอะไรที่ควรมีอยู่ในโลกที่มีตรรกะ ฝนหยดลงกระทบผิวดินรอบๆ และกระเด็นขึ้นมาทิ่มแสงสะพานที่อยู่ไกลด้านหลังเป็นเม็ดแสงเล็กๆวูบ ไม้ยมก เอวารู้สึกเหมือนเวลาช้าลง แต่ประสาทสัมผัสเร็วจนเหมือนได้ยินแมลงทุกตัวที่บิน ทั้งที่แมลงทุกตัวหายไปหมดแล้ว มันคืออาการช็อกที่ประสาทสร้างเสียงจำลองแทนสิ่งที่ไม่มีอยู่เพื่อเอาตัวรอดทางจิตใจ เหงื่อเย็นไหลตามไรผม ผสมฝนที่หยดจากหลังคากระเบื้องที่รั่วลงมาเป็นเส้นบางๆตามมุมศาลา สิ่งนั้นขยับหนึ่งก้าวใกล้เสาศาลาเข้ามาอีก มันเอียงคอมองลอดเสาช้าๆ ไม่ใช่เอียงแบบอยากมอง แต่เอียงแบบคอไม่เคยถูกออกแบบให้ตรง ใบหน้าของมันเคลื่อนเข้ามา ทันกับเอวาเห็นพร้อมกัน ผิวหน้าเป็นสีเทาปะปนดำเหมือนเถ้าถ่านที่โดนน้ำแต่ไม่ละลายไปไหน ผิวเป็นลายแตกเหมือนดินแห้งที่ร้อนถูกฝนสาดครั้งแรกหลังหลายปี มันไม่ใช่รอยแผล มันคือสภาพผิวตามปกติของมันเอง ตาดวงขาวขุ่นอีกครั้ง เหมือนน้ำนมผสมไฟ สีกระจกที่ไม่สะท้อนชีวิต มันไม่มีประกายหรือลมหายใจในแววตาเลย เอวารู้สึกสติจะขาดทันทีที่ถูกสบตา ทันยกกิ่งไม้ขึ้นช้าๆ มือเขาสั่นจนกิ่งไม้สั่นเบาเบาเป็นการตอบรับของแข็งกับของแข็ง สิ่งนั้นมองกิ่งไม้ แล้วยิ้มกว้างขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกว่ามนุษย์กำลังปฏิบัติในบทที่มันเขียนให้ มันยื่นมือเข้ามาช้าช้าผ่านเสาศาลา นิ้วมันยาวหลายท่อน ท่อนแต่ละท่อนเหมือนขยายเกินจริง เล็บยาวงุ้มลงแบบไม่แหลม แต่หนักเหมือนเหล็กดัดที่งอด้วยแรงมหาศาลแต่ไม่ถูกกลับให้คม ท่านหวดกิ่งไม้ลงไปที่นิ้วของมันหนึ่งครั้ง เกิดเสียงกระแทกหนักเหมือนไม้ฟาดเหล็กทั้งที่มันควรจะฟาดเนื้อหรือกระดูก นิ้วมันไม่หัก แต่มันแค่ชะงัก ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เหมือนมันกำลังอ่านปฏิกิริยามนุษย์ เหมือนกำลังเก็บข้อมูลความสิ้นหวังทีละเฟรม เอวารู้สึกว่าเสียงที่กระแทกนั้นดังจนใครไกลๆก็ควรจะได้ยิน แต่ไม่มีแม้แต่เสียงสะท้อน สวนไม่ยอมเป็นพยานให้มนุษย์ มันยอมเป็นพยานแค่ให้กับมัน เอวาลุกยืน ไม่ใช่เพราะกล้า แต่เพราะความกลัวสั่งให้ร่างกายขยับ เธอรู้ว่าการนั่งอยู่กับที่ในจังหวะนี้ คือการยอมจำนนกับบทนั้นโดยสมบูรณ์ สิ่งนั้นดึงมือกลับ ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เหมือน เริ่มเบื่อของเล่นที่ตอบสนองซ้ำๆ ทันกับเอวาเห็นร่องทางดินด้านข้างที่ทอดลึกไปสู่ส่วนหลังของสวนที่ไม่มีไฟเลย มันมืดเกินกว่าที่ตาจะมองรายละเอียดได้ แต่ก็สว่างพอในความรู้สึกที่จะรู้ว่ามันอาจเป็นทางเดียวที่ถูกเปิดไว้สำหรับมนุษย์ ทันพยักหน้าให้เธอ ไม่ใช่คำพูด แค่การสื่อสารที่เหลืออยู่เมื่อเสียงทุกคำถูกตัดสิทธิ์ เอวาพยักหน้ากลับ ทั้งสองก้าวลงจากศาลาไปสู่ทางมืดนั้นอย่างระวัง